สวัสดีค่ะพบกับซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของตั้งนามสกุลเสริมดวงนะคะซินแสไฮก็รับนะคะรับการตั้งตั้งนามสกุลเสริมดวงนะคะก็จะคัดนามสกุลให้เหมาะกับวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนบางท่านอาจจะนามสกุลไม่ดีไม่เหมาะสมนะคะบางคนอยากจะตั้งนามสกุลใหม่เปลี่ยนนามสกุลใหม่นะคะเพื่อเสริมดวงเสริมวาสนานะคะให้เข้ากับชื่อของแต่ละบุคคลนะคะซินแสไฮก็จะคัดนะคะตั้งนามสกุลชื่อจะต้องดีนามสกุลก็ต้องดีชื่อกับนามสกุลบวกกันจะได้ผลดีนะคะซินแสไฮก็จะคัดแต่สิ่งที่ดีอักษรก็ต้องดีนะคะแล้วก็ตามหลักของ ทักษะก็ต้องดีที่เป็นหลักหลักทรัพย์หลักการเงินหลักคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะซินแสไฮก็จะคัดตามหลักทักษะและตามหลักของตุ๊กตาไขนามนะคะอักษรนะคะจะต้องเหวี่ยงอักษรชื่อนะคะหรือนามสกุลนะคะจะต้องเหวี่ยงไปอยู่ที่สูงนะคะชีวิตเราจะได้ไม่ตกต่ำนะคะชีวิตเราก็จะมีความก้าวหน้านะคะแล้วก็ คัดนามสกุลนะคะผลรวมอายตนะของนามสกุลนั้นจะต้องเป็นเลขที่ดีนะคะที่เป็นเลขคู่มิตรคู่ที่เป็นมงคลส่งเสริมดวงให้กับ ลูกค้าแต่ละบุคคลนะคะให้เหมาะกับ ดวงของคนคนนั้นนะคะที่จะให้ตั้งนามสกุลให้นะคะบางคนก็อยากจะเปลี่ยนนามสกุลใหม่ให้ตั้งเป็นนามสกุลใหม่นะคะให้ดีนะคะพอเราตั้งนามสกุลดีๆนะคะแล้วก็มาตั้งชื่อให้มันเข้ากับนามสกุลนะคะทุกอย่างก็จะดีสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะการตั้งชื่อหรือนามสกุลนะคะก็จะช่วยส่งเสริมดวงนะคะปรับเปลี่ยนดวงไปในทางที่ดีจะช่วยดึงดูดดึงดูดโอกาสดีๆคนดีๆสังคมดีๆธุรกิจการงานการค้าทำอะไรก็จะสำเร็จง่ายดายนะคะถ้าใครสนใจนะคะให้ซินแสไฮตั้งนามสกุลนะคะซินแสไฮก็รับตั้งนะคะซินแสไฮก็จะคัด จนกว่านะคะตั้งนามสกุลนะคะจะ ให้ไปเลือกในที่อำเภอนะคะเพราะว่าการตั้งนามสกุลจะต้องตั้งหลายๆนามสกุลให้ลูกค้าเลือกแล้วก็นามสกุลนั้นจะต้องไม่ซ้ำกับใครนะคะซินแสไฮก็ต้องต้องคิดแล้วก็ตั้งให้หลายๆนามสกุลเพื่อไปคัดที่อำเภอนะคะเพื่อไปจด จดนามสกุลที่อำเภอนะคะแล้วก็ทุกอย่างซินแสไฮก็จะให้ฤกษ์ให้ยามในการไปไปขอ เปลี่ยนนามสกุลที่อำเภอนะคะแล้วก็ ทำพิธีต่างๆนะคะซินแสไฮก็จะแนะนำในการ ทำพิธีให้สำหรับลูกค้าแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะต้องไปทำอะไรยังไงบ้างก่อนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลต้องทำอะไรยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะให้ซินแสไฮเปลี่ยนนามสกุลหรือตั้งนามสกุลให้นะคะ ก็นัดและจองคิวงานหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ซินแสไฮก็รับตั้งนามสกุลนะคะ เสริมดวงนะคะ ถูกกับดวงนะคะ ซินแสไฮมีความรู้ด้านนี้มาโดยตรงนะคะ เรียนด้านนี้มานะคะ ถูกต้องตามหลักของโหราศาสตร์ไทยทุกประการนะคะ ช่วยดึงดูดนะคะ เสริมดวงนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็นัดและจองคิวงานได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ หรือพูดคุยได้ค่ะ สอบสอบถามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ